คือต่อให้เครื่องบินรบบินมาต่ำๆอ่ะเราเห็นมันอ่ะแต่เราทำอะไรมันไม่ได้เพราะเราไม่มีเรดาร์ไม่มีเรดาร์เท่ากับตาบอดนะ มันก็มีอีกจุดหนึ่งที่แบบบล็อกเกอร์จีนพวกสายจีนจะชอบเล่นเพื่อเอามาบิดให้สหรัฐดูแย่เพื่อปิดบังความโหดร้ายของจีนชั่วร้ายของจีนเนี่ยเขาก็จะชอบอ้างเห็นไหมว่า สหรัฐเนี่ยที่ช่วยยูเครนอ่ะเพราะว่าต้องการเงินแล้วสุดท้ายเห็นไหมช่วยจริงแต่สุดท้ายคุณก็ต้องจ่ายคืนเขายูเครนต้องจ่ายค่าอาวุธให้สหรัฐคืนนะหลังจากจบสงครามแล้ว ซึ่งมันก็จริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะอาวุธบางอย่างสหรัฐให้ใช้ฟรีเงินอ่ะเงินมากมายจำนวนมากเนี่ยบริจาคให้ฟรีมีหรือแม้แต่บางอย่างให้ยืมใช้ก่อนหน้านี้เห็นไหมมีแบบสัญญามีทำแบบเป็นกฎหมายเรื่องของ Lend Lease ก็คือแบบให้เช่าให้ยืมให้ยูเครนเนี่ยไปยืมใช้อาวุธเหมือนกันเหมือนแต่ก่อนก็ให้รัสเซียกับจีนยืมใช้อาวุธในยุคสงครามโลกครั้งที่2สุดท้ายอาวุธบางอย่างเสียก็ช่างมันก็ทิ้งหรือถ้าบางอย่างเนี่ย ยังปกติยังใช้ได้ก็ต้องคืนสหรัฐ เห็นไหมมันไม่ได้ใช้แบบนี้ 100% หรือถ้าโอเคสมมุติว่าไม่ได้มีกฎหมายเรื่องของให้เช่าให้ยืมหรือไม่มีเรื่องของการบริจาคให้ฟรีๆไม่มีแต่ว่าขายอย่างเดียวสุดท้ายยูเครนต้องจ่ายคืนจริงๆก็ไม่ผิดมันถูกนะนี่ก็ถือว่าเป็นความช่วยเหลืออย่างมากคุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณลำบากใครจะยอมช่วยคุณง่ายๆยืมตังค์อ่ะเวลาคุณลำบากคุณไม่มีเงินอ่ะไปยืมเพื่อนอ่ะเพื่อนจะกล้าให้คุณยืมไหมโอกาสยากมากเพราะเพื่อนกลัวว่าคุณจะไม่คืนไม่ใช่เพื่อนใจร้ายนะหรือบางคนโอเคไม่ใช่เพื่อนกันเขาก็ไม่ไว้ใจคุณอะอะไรแบบนี้ แต่นี่ให้ยืมแบบง่ายๆนะให้ยืมแบบชิวๆบริจาคให้จำนวนมากแล้วเป็นจำนวนมากนะไม่ใช่ว่ายืมแบบว่าแบบปืนไม่กี่สิบกระบอกไม่กี่ร้อยไม่ใช่นะนี่คือโอ้โหมูลค่าเป็นแบบพันล้านดอลลาร์ตอนนี้น่าจะรวมๆแล้วหมื่นล้านดอลลาร์แล้วนะฮะถ้าหมื่นล้านดอลลาร์ก็300,000 ล้านบาท มหาศาลมากนี่คือที่สหรัฐให้ยูเครนไปใช้ ในนั้นน่ะก็มีประกอบด้วยให้ฟรีกับประกอบด้วยให้ยืมกับประกอบด้วยแบบต้องคืนเหมือนกันธนาคารคุณจะกู้ซื้อรถคันหนึ่งหรือกู้ซื้อบ้านหลังหนึ่งคุณเดินไปธนาคารเนี่ยคุณคิดว่าธนาคารจะอนุมัติให้คุณง่ายๆเหรอ ไม่ได้ง่ายนะคุณจะกู้ซื้อบ้านหลังนึงไม่ง่ายเขาต้องตรวจสอบเครดิตคุณว่าคุณไว้ใจได้ไหมแต่สหรัฐไม่ยุโรปก็ไม่ประเทศเพื่อนบ้านของยูเครนก็ช่วยนะเขาไม่ได้สนว่ายูเครนจะลำบากไหมที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของความเสี่ยงพวกนี้เนี่ยแบกรับความเสี่ยงนะสหรัฐยุโรปที่ให้ยูเครนไปใช้เนี่ยแบกรับความเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าสมมติที่ช่วยไปเนี่ยยูเครนแพ้เมื่อไหร่คือจบนะฮะอาวุธคุณคือยูเครนจะคืนยังไงก็ไม่รู้หรือแม้แต่ประเทศยูเครนโดนรัสเซียยึดแล้วคือยูเครนไม่ต้องคืนสหรัฐแล้วไม่ต้องคืน EU แล้ว ได้ไปฟรีๆเพราะว่านี่ไงสุดท้ายรัสเซียก็มายึดยูเครนทั้งประเทศนั่นกลายเป็นของรัสเซียนั่นแปลว่ามันไม่ได้มีพันธะผูกพันเรื่องของยูเครนประเทศนี้ไม่ใช่ยูเครนประเทศนี้คือรัสเซีย อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะนี่คือความเสี่ยงที่ทางตะวันตกเขาแบกรับมาตลอดเขาถึงชอบพูดไงว่ายูเครนต้องชนะครั้งนี้ต้องชนะให้ได้เพราะเขาช่วยเขาจะช่วยให้เต็มที่แล้วเขาก็เห็นแววจริงๆเขาถึงช่วยเต็มที่อะไรแบบนี้ทั้งที่เขาแบกรับความเสี่ยงตั้งแต่แรกถ้าช่วยแล้วไม่สำเร็จก็คือช่วยฟรีนะ ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะใจดีถึงขั้นแบบไม่สนไม่ใช่เขาไม่ใช่ไม่สนนะเขาช่วยเขาก็หวังว่าจะชนะเขาถึงตอนแรกถึงไม่ได้โปรยเงินหนักขนาดนั้นถึงแบบเป็นร้อยล้านดอลลาร์เฉยๆหลักร้อยแต่เขาไม่ได้โปรยถึงหลักพันล้านอะไรแบบนี้ตอนนี้เห็นไหมล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือ 3,000 ล้านดอลลาร์ในคราวเดียว อะไรแบบนี้เขาก็คาดหวังให้ชนะ ซึ่งชนะก็ดีนี่ไงชนะยูเครนก็ได้เป็นประเทศประชาชนก็สบายไงอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมหรือคุณจะไปบิดมุมมองให้มันเสียก็ได้บิดว่าชนะสหรัฐจะได้เงินจากยูเครนอะไรก็ได้เหมือนกันมันอยู่ที่ว่าคุณจะบิดแต่จริงๆแล้วผลประโยชน์มันตกกับยูเครนมากกว่าแล้วก็ทำให้รัสเซียแย่มากกว่าเพราะว่ารัสเซียมันตกกับยุโรปด้วยนะตรงที่ว่ารัสเซียอนาคตอ่อนแอลงจะได้ไม่ไปหาเรื่องคนอื่นเขาจะได้ไม่ไปบุกยุโรปอีกบุกประเทศใกล้เคียงอีกประเทศใกล้เคียงก็หวั่นๆนะยุโรปก็กังวลเหมือนกันโปแลนด์ก็กังวลมอลโดวาเหมือนกันอย่างที่เคยอธิบายรอบที่แล้วว่ามอลโดวาเนี่ย ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกับยูเครนก็คือรัสเซียไปสนับสนุนกลุ่มกบฏอะตรงมอลโดวาริมมอลโดวาเหมือนกัน แล้วอนาคตเนี่ยถ้ายึดยูเครนได้มอลโดวาโดนแน่ประเทศแรกหลังจากยูเครนอะไรแบบนี้ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของอาวุธที่ทำให้ยูเครนเนี่ยพลิกกลับมาได้เปรียบมันก็มีอาวุธอีกชนิดใหม่ที่ยูเครนจัดการกับรัสเซียได้อย่างดีมากซึ่งก็คืออาวุธสหรัฐนั่นแหละคือหลังๆเราจะเห็นว่ายูเครนเนี่ยปล่อยแบบเป็นภาพถ่ายทางอากาศเยอะมากเป็นวิดีโอที่แบบเห็นได้ชัดว่าโดรนเนี่ยถ่ายแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็มีโดรนที่แบบทิ้งระเบิด อะไรเงี้ยโดรนทิ้งระเบิดเห็นว่ามาจากไต้หวันนะไต้หวันก็ส่งให้ยูเครนไปใช้เหมือนกันไต้หวันก็ช่วยยูเครนอีกหลายประเทศก็ช่วยยูเครนจะเห็นว่ายูเครนใช้โดรนถ่ายได้เลย แล้วโดรนไม่ได้บินเร็วนะเป็นโดรนช้าๆแบบไม่ได้เร็วมากแล้วก็คอยถ่ายภาพที่แบบตุ้มใส่รัสเซียยิงใส่รถถังอะไรก็ตามจากตรงนี้เนี่ยภาพพวกนี้ทำให้เรารู้ได้ว่ายูเครนตอนนี้ครองอากาศเบ็ดเสร็จนะพื้นที่ที่แบบรัสเซียยึดครองหลายพื้นที่มากที่ยูเครนถือว่า เจ้าอากาศแล้วครองอากาศได้แล้วไม่งั้นเอาโดรนไปบินแบบนี้ไม่ได้นะไปบินก็คือโดนยิงตกแน่ๆแต่เขาบินได้นั่นบอกว่าเขาครองอากาศจริงๆซึ่งรัสเซียก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีพวกเครื่องบินต่างๆนานาก็โดนยิงตกเยอะแล้วพวกแบบ missile ต่อต้านอากาศยานต่างๆพวกขีปนาวุธก็โดนยูเครนสอยไปเยอะมากจัดการไปเยอะทีนี้จัดการเยอะได้ยังไงทำไมยูเครนครองอากาศได้ยังไงเหตุผลก็มาจากอาวุธชนิดหนึ่งเนี่ยแหละ AGM-88 HARM HARM ตัวนี้เนี่ยเป็นอาวุธทีเด็ดจากทางสหรัฐมันเรียกว่าเป็นขีปนาวุธแบบต่อต้านพวกคลื่นต่อต้านพวกแบบเรดาร์ถ้าเรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธพวกนี้จะต่อต้านพวกเรดาร์คือรอบที่แล้วผมอาจจะแบบได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่รวดเร็วอะ ก็มีคนอธิบายบอกผมว่าเฮ้ยมันมีส่วนหนึ่งนะเรื่องของอาวุธ AGM-88 อันนี้คือทีเด็ดที่ทำให้ยูเครนจัดการพวก S-300 ได้เยอะ ผมก็เลยไปดูอ้าวจริงด้วยผมอัปเดตข้อมูลช้าไปหน่อยซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยทางการสหรัฐก็เพิ่งอัปเดตเมื่อเดือนกันยายนนี้เองก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันต่อต้านเรดาร์คือปกติพวกแซมพวก S-300 อ่ะที่แบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพวกนี้ก่อนที่มันจะยิงมันต้องมีเป็นเรดาร์คอยตรวจจับตลอดคอยเฝ้าระวังว่าเอ้ยตอนนี้มีเครื่องบินลำไหนบ้างแล้วค่อยส่งตัวนี้ขึ้นไปใช่ไหมไอ้ตัวเรดาร์เนี่ยแหละคือตัวทีเด็ดที่คอยจับเครื่องบินวิ่งไปไหนไปไหนพอมันจับเสร็จมันเริ่มรู้สึกว่าเออนี่คือศัตรูนะมันก็ส่งสัญญาณแล้วก็เริ่มให้ไอ้ตัวขีปนาวุธตัวเนี้ย S-300 ยิงขึ้นไป ยิงขึ้นไปเสร็จมันก็ยังสแกนเรื่อยๆนะสแกนเพื่อระบุตำแหน่งเครื่องบินเพราะเครื่องบินรบมันบินเร็วมาก แล้วก็คอยส่งต่อให้ตัวนี้ซึ่งไอ้ตัวขีปนาวุธตัวนี้มันก็มีควบคุมของตัวเองอีกมีกลไกของตัวเองอีกก็คือตัวตรวจจับความร้อนอินฟราเรด ก็คือแบบพอได้ตำแหน่งเสร็จก็พุ่งเข้าหาเครื่องบินตัวนี้แล้วก็จับอินฟราเรดจับความร้อนเครื่องบินปกติมันจะปล่อยความร้อนออกจากท่ออะไรประมาณนั้นพวกนี้ตรวจจับเป็นความร้อน แล้วก็พุ่งใส่เครื่องบินแล้วก็ระเบิดใส่เครื่องบินอะไรแบบนี้เครื่องบินรบก็เลยพังได้เพราะเรดาร์คือเหมือนเป็นหัวใจสำคัญหัวใจหลักของพวกขีปนาวุธขีปนาวุธมันมีระบบตรวจจับความร้อนจริงแหละแต่มันทำงานตัวเองไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆไม่ได้เพราะเราแยกไม่ได้ว่าใครเป็นศัตรูใครเป็นเพื่อนเดียวกันพวกเดียวกันบางทีเราอาจจะเดินผ่านเฉยๆแล้วความร้อนมันจับได้มันจะยิงมั่วๆไม่ได้หรือเครื่องบินของเราเองบินผ่านก็ไม่ได้นะเพราะมันต้องใช้พวกเนี่ยเรดาร์พวกเนี้ยคอยตรวจจับตลอดถึงจะยิงใส่ได้ซึ่งนี่คือหน้าที่ของเจ้า AGM-88 HARM อาวุธของสหรัฐที่ส่งให้ยูเครนเนี่ยตัวนี้คือหน้าที่มัน มันจะคอยวิ่งเข้าหาเป้าหมายแล้วก็ทุ่มใส่ตัวเรดาร์ตัวนี้แหละพังเรดาร์แล้วเดี๋ยวยูเครนก็ค่อยใช้ ไฮมาสถล่มไอ้คลังอาวุธไอ้ตัวขีปนาวุธนั่นแหละคอยตามมาเพราะตอนนี้เนี่ยขีปนาวุธมันเยอะจริงแต่จริงๆขีปนาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันผลิตมาแต่ละหน้าที่ของมันมันจะใช้แบบสลับหน้าที่มันจะดูแปลกๆบางอย่างก็ทำได้แต่คือมันจะไม่คุ้มค่าบ้างหรืออาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพบ้างอย่างที่รัสเซียเห็นไหมใช้ S-300 ที่ควรจะยิงอากาศก็ไปยิงพื้นอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ก็จะดูแบบค่อนข้างสิ้นเปลืองเพราะว่าขีปนาวุธที่ยิงอากาศพวกนี้มันราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วมันก็แบบคือมันมีความแม่นยำอ่ะมันเน้นเลนใส่เครื่องบินจับความร้อนอะไรประมาณนี้เพราะตรงนี้รัสเซียก็ไปใช้ผิดประเภทแต่ยูเครนเห็นไหมสหรัฐจะส่งให้ตามประเภทประเภทเลยยูเครนก็เลยเนี่ยอาวุธก็เลยไม่ขาดสายเพราะตอนนี้แบ่งหน้าที่ AGM-88 ไอตัวนี้เนี่ยยิงใส่เรดาร์แล้วก็เอาไฮมาสเนี่ยยิงใส่ขีปนาวุธพังให้หมดเลยไม่ใช่ว่าเรดาร์แล้วตาบอดเดี๋ยวมันก็มาเติมเรดาร์แล้วก็มาสแกนใหม่ก็เลยพังทิ้งให้หมดเลยคลังอาวุธทั้งหมดต้องเละ นี่คือแผนการของยูเครนณตอนนี้พอพังได้เสร็จ ก็ไม่มีเสบียงเห็นไหมไม่มีทางที่จะบึ้มยูเครนได้ก็ต้องไปหาเสบียงมาอีกเอาเสบียงมาก็โดนตัดขาดพื้นที่อย่างแม่น้ำตรงข้างล่างเห็นไหมตรงเคอร์ซอนก็โดนตัดขาดยูเครนก็บึ้มสะพานออกทำให้มันมีแม่น้ำกั้นทำให้รัสเซียก็มาเติมเสบียงไม่ได้เรื่องไอ้พวกอาวุธต่างๆก็โดนพังหมดแล้วถ้ารัสเซียก็ไม่มีอาวุธให้ช่วยแล้วก็ต้องหนีกันไปจ้าละหวั่นเลยเพราะฉะนั้นเจ้า AGM-88 เจ้าฮาร์มเนี่ยมันก็คืบหน้าได้เยอะคือจริงๆแต่ก่อนมันมีขีปนาวุธรูปแบบต่อต้านเรดาร์มีมานาน แต่คือแต่ก่อนมันจะไม่พัฒนาเท่านี้ถ้าเป็นรูปแบบแต่ก่อนก็คือมันจะตรวจจับเฉพาะเรดาร์ที่ปล่อยคลื่นออกมาปล่อยคลื่นเสร็จแล้วก็วิ่งเข้าหาคลื่นแต่พอถ้าสมมุติแต่ก่อนรัสเซียก็มีวิธีแก้เกมพวกศัตรูจะมีวิธีแก้เกมก็คือเรากำลังสแกนแล้วถ้าตัวเนี้ยเจอเราให้เราปิดไปก่อนแล้วมันจะตรวจจับคลื่นไม่เจอเพราะเราไม่ได้สแกนไงพวกเครื่องเปิดเท่านั้นพวกนี้ถึงจะจับได้พอเปิดเครื่องมันก็จับได้พอปิดเครื่องมันก็จับไม่ได้ทำให้มันไม่ตรงเป้าหมายมันก็จะไปบินที่อื่นอะไรแบบนี้อันนั้นคือยุคเก่าหลังจากนั้นก็เลยพัฒนาว่าให้มันมี GPS มันมี GPS ในตัวแล้วตรวจจับกับดาวเทียมและมันจะจำตำแหน่งของตัวนี้เมื่อไรก็ตามที่มันสแกนเจอตัวนี้ตัวนี้เปิดเครื่องแล้วมันสแกนเจอต่อให้ตัวนี้ปิดก็ไม่มีค่าเพราะมันจำตำแหน่งตัวนี้ไว้แล้วเพราะตัวนี้ต้องอยู่ตรงนี้นั่นแหละ GPS ก็จำไว้แล้วมันก็พุ่งหาตัวนี้ได้เหมือนเดิมต่อให้ตัวนี้ปิดเครื่อง อะไรแบบนี้นี่คือแบบพัฒนามามากขึ้นอีกขั้นหนึ่ง อันนี้แหละที่ยูเครนตอนนี้กำลังใช้ต่อให้รัสเซียปิดเครื่องก็ไม่มีค่าเขาจำตำแหน่งได้หรือเรารู้ตำแหน่งแล้วก็อาจจะแบบระบุตำแหน่ง GPS เลยก็ได้ ตำแหน่งแบบพิกัดทางแผนที่เลยก็ได้ อันนั้นให้ไฮมาสถล่มก็ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้เพราะตอนนี้ก็รัสเซียอย่างที่บอกว่าใช้ S-300 หนักมาก ใช้แบบถล่มพื้นที่ทางพื้นดินถล่มบ้านประชาชนทำให้ยูเครนถึงต้องจัดการพวกเรดาร์พวกนี้ก่อนให้แบบตาบอดคือการที่ไม่มีเรดาร์เท่ากับตาบอดนะเวลาเราจับพวกเครื่องบินรบเหมือนกันคือต่อให้เครื่องบินรบบินมาต่ำๆอ่ะเราเห็นมันอ่ะแต่เราทำอะไรมันไม่ได้เพราะเราไม่มีเรดาร์ไม่มีเรดาร์เท่ากับตาบอดนะต่อให้เราเห็นมันแต่เรายิงมันไม่ได้เพราะเราไม่รู้จะสื่อสารกับไอ้เจ้าขีปนาวุธนี้ยังไง แต่คือมันก็มีอีกชนิดหนึ่งก็คือว่าถือแบบเป็นคนจับอ่ะก็คือถือแล้วก็ยิงใส่ก็ได้แต่ต้องระยะต่ำๆซึ่งพวกนี้ก็จะเล่นกับเครื่องบินรบไม่ได้เพราะมันต่ำๆอ่ะแล้วมันแบบไม่ได้มี GPS ไม่ได้มีเรดาร์คอยตรวจจับเรายิงจากมือแล้วก็เล็งใส่เครื่องบินซึ่งส่วนใหญ่เน้นใช้กับเครื่องบินพวกเครื่องบินช้าๆเครื่องบินที่บินต่ำๆอย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยหรือเครื่องบินกำลังจะลงจอดที่แบบเครื่องบิน ใหญ่หน่อยขนาดใหญ่อะไรแบบนั้นอันนั้นทำได้แต่ถ้ากับเครื่องบินรบคือยากมากถ้าเครื่องบินรบบินต่ำๆก็อาจจะมีโอกาสยิงได้แต่ถ้ากับสูงคือไม่มีโอกาสหลักๆก็คือใช้เรดาร์นั่นแหละนั่นแปลว่าถ้าสมมติเราไม่มีเรดาร์เราเห็นในตัวนี้ก็ไม่มีค่าเพราะว่าการที่เราจะไปยิงอากาศกับยิงพื้นดินมันต่างกันเรายิงใส่คนพื้นดินอ่ะมันแค่2มิติคือคนที่อยู่บนพื้นมันยิงมันวิ่งได้แค่นี้เห็นไหมเราจะรู้เลยว่าไม่ซ้ายไม่ก็ขวาแค่นั้น แต่ถ้าเรายิงอากาศมันกลายเป็น3มิติไม่ซ้ายขวาก็ขึ้นลงเห็นไหมมันจะมีมิติตรงนี้ที่มันยากมากเพราะถึงต้องใช้เรดาร์ไม่มีเรดาร์คือตาบอดคุณมี RPG คุณยิงไปก็ไม่โดนไม่มีทางโดนมันยากมาก แม้แต่โดรนบินต่ำๆโดรนลำเล็กๆก็ยิงยากเหมือนกันปืนยิงใส่ก็ยากเพราะมัน3มิติมันทุกมิติเห็นไหมยิงพื้นง่ายกว่าอะไรแบบนี้นี่คือหลักการของว่าทำไมต้องมีเรดาร์ทำไมต้องทำลายเรดาร์เพราะเรดาร์คือตัวสำคัญในการตรวจจับแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ในการระบุเป้าหมายอะไรก็ตามนี่คือสิ่งที่ต้องทำสุดท้ายนี้เนี่ยทำให้เราเห็นได้ชัดว่านี่ขนาดรัสเซียเปิดก่อนนะรัสเซียเล่นแบบยูเครนไม่ทันตั้งตัวถ้าสหรัฐไม่เตือนคือยูเครนแทบไม่มีเวลาตั้งตัวแม้แต่น้อยเลยรัสเซียตั้งใจจะบุกแบบไม่ตั้งตัวแต่คือหลังจากสหรัฐพูดไปตอนท้ายๆถึงจะได้ยอมเชื่อนิดนึง เรียกว่าเตรียมการไม่ทันอ่ะนี่ขนาดบุกยูเครนตอนที่ยูเครนเตรียมการไม่ทันนะยังจัดการยูเครนไม่ได้ ยังไม่หมดจดได้แค่พื้นที่แบบกบฏที่ร่วมกับกบฏนะ3 รุม 1นะที่ผมเคยบอกว่ามาร่วมกับลูฮันร่วมกับโดเนตเพราะโดเนตกับลูฮันเนี่ยเขาประกาศเป็นรัฐที่รัสเซียประกาศอะไรเงี้ยร่วมมือกัน3ที่3ประเทศเนี่ยจัดการยูเครนประเทศเดียว แล้วยูเครนไม่ทันตั้งตัวโกงขนาดไหนยังจัดการยูเครนไม่ได้สุดท้ายไหมตะวันตกช่วยยูเครนเยอะมากวางแผนให้ดีมากทุกย่างก้าวของรัสเซียสหรัฐรู้หมด แล้วก็ทุกการกระทำของยูเครนเนี่ย มันวางมาเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอน ละเอียดสูงมากเบื้องหลังมีความเชี่ยวชาญสูงอะเรียกว่ามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างหลังยูเครนสบายใจได้ มีการฝึกซ้อมทหารยูเครนมีการให้อาวุธที่ทันสมัยเขาให้เต็มที่อะไรแบบนี้ทั้งหมดก็ต้องรอดูต่อไปว่าอนาคตเนี่ยรัสเซียจะสู้กลับยังไงคือไม่ใช่ว่ารัสเซียจะไม่สู้กลับหรือรัสเซียจะสู้กลับไม่ได้ได้แต่อยู่ที่ว่ารัสเซียจะยังจะยื้อต่อไปไหมรัสเซียไม่ใช่ว่าจะสู้กลับแล้วจะยึดได้ไม่ได้ อยู่ที่ว่ารัสเซียจะเลิกไหมรัสเซียสามารถไม่จบสงครามได้แต่ดูทรงแล้วรัสเซียไม่สามารถชนะได้เพียงแค่ว่ามีสิทธิ์ในการไม่ยอมหยุดสงครามถ้าคุณไม่ยอมหยุดสงครามคุณก็จะส่งทหารมาตายเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะไม่จบมันจะลากยาวลากยาวได้ลากได้คุณก็อยู่แค่นั้น อาจจะโดนคืบหน้าหมอยจนเหลือนิดเดียวร่วมกับพวกแบบกบฏแค่นั้น ก็ต้องรอดูต่อไปว่ารัสเซียจะยอมให้ทหารตัวเองตามให้เพื่อแลกกับแบบไม่เสียหน้าแค่นั้น แล้วเดี๋ยวอนาคตถ้าเสียเยอะไปเนี่ยภายในรัสเซียก็จะขัดแย้งกันเองมาก ตอนนี้เหมือนภายในรัสเซียก็เริ่มแบบไม่ค่อยลงรอยกันแล้ว ไม่ค่อยพอใจกันแล้ว แม้แต่คนที่เคยสนับสนุนปูตินที่ก่อนหน้านี้สนับสนุนปูตินก็มองว่าไม่ดีแล้วเหมือนว่าเฮ้ยทำไมเสียทหารเยอะขนาดนี้แต่ทำไมดูแบบยังฉลองอยู่ก่อนหน้านี้ยังมีแบบซ้อมรบทั้งที่ทหารตัวเองเสียเยอะขนาดนี้ อะไรประมาณนี้ทั้งหมดก็ต้องรอดูต่อไป วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ